อันดับต่อนี้ไปอาตมาจะได้เทศนาพระธรรมเทศนาอันมีชื่อว่าปฐม ปัณณาส ยุตตนิกายหนึ่ง นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวเมโสตังเอกังสมายังภะคะวาสาวัตถิยังเวหะลาเตเจตวันเน อนาถาปิณฑิกัสสะอาราเมตาโตโคภะคะวาภิกขุอามันเตเพียสิภิกขโวติสา ตันนาเตติเต ภิกขุภะคะวะโตปาโส ภงภะคะวาเอตาเอทาเตโวจาติสาทโว โดลาสัมโปเลสาตังลายพระพุทธเจ้าเทศนาอันเนหากเป็นในอนิจจา วักแห่งปัทธปันนาสกาอันมีมาใน สา ลายตนะอวักงาสยุตตานิกายอันพระมหาอานันทเถรเจ้าหากได้สำแดงแก่พระริยสงฆ์เจ้าตั้งหลาย500พระองค์มีพระมหากัสสปะ เถรเจ้าในเมื่อบาการตัมปะธรรมสังกายนาธรรมหัวเทวานันและพันเต กัสสปะเทโลคาเดพระมหากัสสปะเทลาเจ้ากำมีตนว่าเอวเม โสตังเมดังอานิเกหากเป็นตนเป็นเก้าแห่งสูตรอันเนคาตุนาชื่อว่าอานันตาหากได้สดับมาแต่มุขตวานาเคือปากแห่งพระพุทธเจ้าเราก็มีอาทากาเลยังมีสมัยยะ กาละคำหนึ่งภากาวาอันวาสาปัญโยภาพุทธเจ้าแห่งเรา สติสำราญอยู่ในป่าเจตวันนาอาราม วิหารอาณาถาปิณฑิกาสาหากสร้างถ่ายเป็นตานอันเมติจิมไกเวียงสาวัตถีราชธานีก็มีในกาลนานสัทธาสาปัญโยพระพุทธเจ้าก็เรียกหามายังภิกขุทั้งหลายมาพระสมจุมนุมกันพร้อมแล้วจึงตัดยังพระธรรมเทศนาวาภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลาย เลตาอันนาวาหัวดังลิ้นกายบ่มันนาบ่เตี้ยงอันว่าสิ่งอันใดบ่มันสิ่งอันนั้นเตียนย่อมเป็นนาตุกสิ่งใดเป็นตุกและสิ่งนั้นเป็นนาอนัตตาตันตั้งหลายพิจารณาหันยังสิ่งอันนั้นโดยปัญญาแห่งตนโดยจอบตามมาของอันเป็นจริงดังนี้ว่านั้นบ่ใจของเรานั้นบ่ใจของเราอันนั้นนะบ่ใจ ตัวนาตัวแห่งเราดูกาลาภิกขุตั้งลายอริยสาวกาผู้ที่บ่ได้สดับรับฟังแล้วมาเป็นจารณาโยสันเนก็เตียนเตียนย่อมมาเบื่อหน่ายยังอาญาตานาภายในเกิดตาหูดังลิ้นกายและใจเมื่อ เบื่อหน่ายแล้วก็เตียนย่อมมาเสียกากรรมมาลักงาพอ ขายความรักมากรรมมานัดนะและจิตนะก็เตียนยอมล่วงพ้นนะเมื่อจิตได้ล่วงพ้นแล้วบ่มีญาณคือ พญายังโลว่าได้ล่วงพ้นแล้วดังรู้แจ้งว่าเป็นจาติเสียงแล้วพอมาจาริยาก็สุดเสียงแล้วพิจารณาควรจะกระทำ ก็สำเร็จนาแล้วพิจารณาอันอื่นนาเพื่อการจักได้กระทำแถมสันนี้ก็มีและเสียงความในพระสูตรนา ทวนนาหนึ่งก็มีโดยภาคการดังกล่าวมานี่แลตั้งแต่นี้ไปไปนาจังสำแดงอย่างพระธรรมเทศนาอันพาสูตรอันนาทวนนาสองดังคาถาบาลีว่าจังโคภิกขเวเตอภิยควาภิกอาเวตุขังดังนี้เป็นต้นและภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายอันว่าตาหูดังลิ้นกายและใจ นี้หากเป็นนาตกงา ตกงากันนาปะโกกันไปมาสิ่งใดอันเป็นนาทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาแล้วท่านทั้งหลายพิจารณาโดยปัญญาแห่งตนหันยังสิ่งอันนั้นจริงจักหันว่าอายตนะโดยปัญญาปัญญาอันจอบตามมาประการอันจริง อันจริงสันนี้แล้วว่าอันนั้นบ่ใจของแห่งเราอันนั้นบ่ใจตนตัวแห่งเราโดกาลาภิกขุต่างลายพระอริยาสาวกาผู้ที่ได้ตรัสนาฟังยามาพิจารณาหันสันนี้แล้วก็เตียนยอมเบื่อหน่ายยังอายตนะภายใน มีตาหูดังเล่นกายและใจ เมื่อเบื่อหน่ายแล้วเตียนยอมคลายออกยังความยังเสียยังความกำหนัดลักได้ใครเสียเพราะคาย เสียยังความกำมานั้นละไข่แล้วจึงได้ล่วงพ้นเมื่อล่วงพ้นแล้ว ก็มีปัญญาเกิดปัญญายังรู้ว่าได้ล่วงพ้นกับตั้งได้รู้แจ้งว่าจาดนาล่วเสียงแล้วแลพมจริยาก็จมเสียงแล้วพิษนากินจาติกวนจางกาตามมาหากสมมาเล็ดนาแล้วกิจอันนาเพื่อจักได้กาตามมาแถมต่อไปไปนา นา ก็ว่ามีแถมแล้วแลเนื้อความแห่งพระสูตรผูกทวนซองก็มี พระการดังกล่าวมาเนติเนจังได้สำแดงยังความแห่งพระสูตรบนทวนสามต่อไปไปนา ว่าพิงคาเวดุลาพิงคูตังลายอันว่าตาหูดังเล่นกายและใจเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาท่านตั้งหลายเปิงเดมาพิจารณาหันสิ่งนั้นโดยพญาปัญญาแห่งตนอันนาจอมตามมาการนาเตอเป็นนาจริงดังนี้นั้นบ่ใจของเราอันนั้นนาบ่ใจเราอันนั้นบ่ใจตนนาตัวแห่งเราภิกขุตั้งหลายพระอริยสาวกาเจ้าตั้งหลายผู้ใดสาดับเราฟังแล้วพิจารณาหันสันนี้ก็เตียนยอมมีการเบียนายอากาอายตนะภายในเกว่าตาหูดังเล่นกายใจเมื่อเบื่อหน่ายแล้วเตียนยอมละเสียยังความกำหนัดละใครเพราะลา ความกำนั้นละใครได้แล้วจิตบ่ล่วงปนเมื่อว่าจิตล่วงพ้นแล้วก็มีญาณคือว่าพญายังรู้ว่าได้เสียล่วงพ้นแล้วกำตังรู้แจ้งว่า จาติ จาตนาเสียงแล้วพระมจาริยะก็เสียงแล้วกิจที่ควรกระทำก็สมเร็จเสียงแล้วกิจนาอันอื่นจักได้กระทำป้อมเป่งสันนี้แถมก็หาบ่มีและเสียงความแห่งการนาพระสูตรพวกท่านนาสามก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี้ที่นี้ จึงได้สำแดงยังพระสูตรบนทวนสี่สืบต่อไปไปนาว่าภิกขเวดุลาพี่คู่ต่างลายอันว่ารูปเสียงกินลิ้นโลดโพตาพระธรรมาลมเป็นของที่บ่มันบ่เที่ยงสิ่งอันใดก็บ่มีการอันมันเที่ยงแล้วสิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์งา เมื่อเสียงอาณาได้และเป็นตรงแล้วสิ่งอานั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาแล้วท่านทั้งหลายเปิงมาพิจารณาสิ่งอันนั้นโดยปัญญาแห่งตนว่าดังนี้อันบ่ใจของเราอันบ่ใจเราว่านั่นบ่ใจตัวตนแห่งเราดูกาลาภิกขุทั้งหลายภริยสาวกาเจ้าทั้งหลายผู้ใดสดับเราฟังมาแล้วเตียนย่อมมาพิจารณาหันสันนี้เตียนย่อมเบื่อหน่ายยังยาตายาตานาไปนอกตั้งลายเกิดรูปเสียงกินลดโพธพะธรรมโลมเมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็มาละเสียยังกามความกำหนัดนาไข่ต่างๆและพอละความกำหนัดละไข่ได้แล้ว ก็เตียนยอมล่วงปนล่วงพ้นแล้วก็มีญาณพญาปัญญาลู่แจ้งว่าจาดเสียงแล้วพระมจาริยะก็จบเสียงแล้วกิจนาติจักกะทำสำเร็จแล้วกิจอันเต จังได้กะทำปั๊มเป่งแถมต่อไปไปนาก็บ่มีแล้วและเสียงแห่งความพระสูตรผูกงาทวนนาอานาทวนนาสีกอเมียโดยพระการดังกล่าวมานี้ลำดับแต่นี้จังได้สำแดงยังพระสูตรอันทวนหา พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าพิงคาเวดุลาพิงคุณตั้งลายอันว่ารูปเสียงกินลิ้นโลดธรรมาลมนี่เป็นนาโตกสิ่งอันใดเป็นตรงแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนัตตาสิ่งอันใดเป็นอนัตตาท่านทั้งหลายเปิงมาพิจารณาหันสิ่งอันนั้นโดยพญาแห่งตนอันจอบกานา จึงดังนี้ว่า นั้นบ่ใจของเรานั้นบ่ใจเรานั้นบ่ใจตนตัวแห่งเราดูกาลา ภิกขุทั้งหลาย พระอริยสาวกาเจ้าผู้ใดสดับเราฟังแล้วมาพิจารณาหันสันนี้แล้วเตียนย่อมเบื่อหน่ายยังอายตนะตายนอกคือรูปเสียงกลิ่นลิ้นรสโผฏฐัพพะธรรมารมมาเมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็มาละเสียยังการลักไข่เมื่อสาละการนากรรม หานดละไข่แล้วเจนก็ได้ล่วงพ้นเมื่อล่วงพ้นแล้วก็มีญาณคือพญาปัญญายังรู้ว่าได้ล่วงพ้นแล้วก็มารู้แจ้งว่าจัดเสียงแล้วพระมจเลีย จบมาก็จบแล้วกิจที่ได้กระทำสำเร็จแล้วกิจอันนี้เพื่อจังได้กระทำสำนี้แถมไป ไปนาบ่มีแล้วเสียงความแห่งพระสูตรอันทวนนาก็มีโดยพระการดังกล่าวมาในที่นี้จังได้สำแดงเทศนาผูกทวนพระสูตรทวนหกสืบไปไปนาตามความว่าภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายอันว่ารูปเสียงกลิ่นลิ้นรสธรรมาลมเป็นอนัตตาสิ่งอันใดเป็นอนัตตาต้านตั้งหลายเปิงมาพิจารณาหันยังเสียงนั้นโดยปัญญาแห่งตนอันชอบตามมาการอันเป็นจริงนี้ว่านั่นบ่ใจของเรานั่นบ่ใจเรานั่นบ่ใจตนตัวแห่งเราโดกาลาภิกขุตั้งหลายพระอริยสาวกาเจ้าผู้ใดสาดับรับฟังเตียนยอมมาพิจารณาสันนิเตียนยอมเบื่อหน่ายยังอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นลิ้นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เมื่อเบื่อหน่ายก็ยอมลาเสียยังการกำหนดล้างไข่พอเหตุว่าการละการกำหนดล้างไข่นะและจิตก็ล่วงพ้นเมื่อจิตได้ล่วงพ้นแล้วก็มีญาณคือพญาปัญญารู้ว่า ล่วงพ้นแล้วก็มารู้แจ้งว่าจาดเสียงแล้วพระมจาริพระมจาริ ก็ อยู่จบมาเสียงแล้วกิจที่ควรกระทำก็สำเร็จนาแล้วกิจอันนา อันและอันการนาเพื่อการอันเป็นสันนี้ก็มาแถมมาไปนาแล้วและเสียงเนื้อความแห่งพระสูตรนาทวนอกก็มีประการดังกล่าวมานี้ลำดับตั้งแต่นี้จังได้สำแดงยังพระสูตรผูกทวนนาทวนเจ็ดนาสืบต่อไปไปนาแถมมาตามความว่าพิงเขาเว ดูลาพิงผู้ตั้งหลายตนอันนา อันว่าตาหัวลิ้นดังกายใจอาตาดังที่เป็นนาติตาล่วงไปแล้วก็ดีดังที่เป็นอนา กาตะมาไปนาก็ดีเป็นของบ่เตียงจังอา บ่อยอาการนาเก่าไปถึงอายตนะภายในมีจักขุเป็นต้นเป็นปาด โจ บานามันจักเป็นของอามันนาเตื้องใดสันใดเล่าจาโดกาลาภิกขุตังลายภาลิยาสาว่ากาเจ้าตังหลายอยู่ที่ใดสาดับรับฟังมาแล้วมาพิจารณาอยู่โดยสันนิเตียนเป็นนาอยู่บ่อะไรถึงยังอายตนะอันนั้นที่ล่วงไปเตียนย่อมบ่ลง โลกมัวเมา ลงไหลมัวเมายังอายตนะที่บ่ได้มาถึงเตียนย่อมเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อการเบื่อหน่ายอาสา ละเสียยังการนากำหนดละไข่ดับเสียยังอายตนะภายในอันเป็นปัจจัยปัจจุบันใดเสียงเนื้อความแห่งพระสูตรนาผูกทวนละเจ็ดก็มีภาการนาดังกล่าวมานี้แล้วและนาทีนี้จังสำแดงความมเทศนา ยังพระสูตรทวนนาแปดนาต่อไปไปนาแถมก็มีกรรมภิกขเวโดลาพี่โคตังหลายตาหูจมูกเล่นกายใจนี่เป็นอาทิตาโลมาดังกำนาตาลมที่เป็นอนัตตา นากาตาเป็นตรงจางป่วยการได้กล่าวไปสั่งเตือถึงอายตนะภายในเมียจักอาคูเป็นนาตนอันเป็นนาปัจจุบันนาจังบ่เป็นนาตรงเล่าจาดูกาลาพิงโคนตังลายอาลิยาสาวกาผู้ใดสาดับรับฟังมาพิจารณาหันสันนิเตียนยอมเป็นนาโพ บ่อาลัยถึงอายตนะตังหลายฝูงนั้นที่ได้ล่วงไปแล้ว ย่อมบ่มัวเมาหลงยังอายตนะตังหลายฝูงนั้นที่ยังบ่ได้มาถึงย่อมเป็นอันผู้ปฏิบัติเพื่อการเบื่อหน่ายละเสียยังความกำหนัดล้างไข่แปลงเมื่อละการกำหนัดอายตนะภายในเป็นปัจจุบันใดเสียงเนื้อความแห่งพระสูตรนาผูก นาทวนแปดก็มีโดยพระการดังกล่าวมานี้แต่ที่นี้จังสำแดงยังพระธรรมเทศนาพระสูตรผูกทวนนางเก่าต่อไปไปนาวาดุกาลาปิงกุตังลายตาหูดังลิ้นกายใจดังอานี้เป็นอาเตตาดังที่เป็นอนากาตาเป็นอนัตตาจาป่วยการได้กล่าวไปสันใดถึงอายตนะภายในอันเป็นปัจจุบันจังบ่เป็นอนัตตาเล่าจาดูกาลาภิกขุตังหลายพระอริยสาวกเจ้าตังหลายผู้ที่ได้สดับรับฟังแล้วเตียนยอมมาพิจารณาสันนี้เตียนยอมบ่อาลัยถึงอายตนะตังหลายฝูงนั้นเตียล่วงไปแล้วยอมบ่มัวเมาลงยังอายตนะภายในที่ยังบ่มาถึงยอมปฏิบัติเพื่อการเบื่อหน่ายละเสียยังการกำนับดับอายตนะฝูงนั้นอันเป็นปัจจุบันนาเสียใดเสียงเมื่อเบื่อเนื้อความแห่งพระสูตรนาทวนเก่าก็มีโดยภาการดังกล่าวมาลำดับเจนี้จังสำแดงยังพระธรรมเทศนา พระสูตรนาโพอาทวนสิบต่อเต้าไปไปนากำว่าภิกขเวดุลาภิกขุตังลายโลภเสียงกินลิ้นลดโพตพะธรรมโลม ดังนี้เป็นอาเตตาเตีย ดังอาเตเป็นอนากาตาเป็นของบ่เตียงเป็นโตกบ่ใจตัวตนนาจากป่วยการกล่าวไปสันใดถึงรูปอันเป็นตนอันเป็นปัจจุบันจักงาเป็นของเตี้ยงเป็นนาสุดนา เป็นนาตัวแห่งเราเราจาภิกขเวดุลาภิงกุตังลายภาลิญาสาวกาเจ้าผู้ที่ได้สดับรับฟังแล้วมาพิจารณาอยู่สนี เตียนย่อมละความมาอะไร ยังอายตนะภายนอกอันล่วงไปเสียแล้วบ่มัวเมาหลงลงในอายตนะภายนอกอันนั้นยังบ่ได้มาถึงเตื้อย่อมปฏิบัติเพื่อการเบื่อหน่ายสละเสียยังความกำหนัดและดับยังอายตนะภายนอกอันเป็นปัจจุบันนาเสียได้เสียงเนื้อความแห่งพระสูตรทวนสิบอันนา เป็นพระสูตรอันนาสุดอันซอยแห่งพาแห่งอนิจเจ้าวักโภกมาทวนนาหนึ่งก็มีโดย ประการดังกล่าวมานี้และวิสัญจนายังพระธรรมเทศนา ในอนิจจวักทวนนาหนึ่งถึงพระสูตรอันทวนสิบแห่งปัทมปันนาปันนาสกาอันมาอันมีมาในสา ลายตานะสยุตตานิกายก็บังคมสมเร็จเสด็จ